หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ <laughs> ตุยไหมเธอ ตุยมากค่ะทุกคน นี่หนูนอนแบบ แทบจะทั้งวันเลยอะ เพราะว่า เมื่อวานฉีดวัคซีนโมเดอร์นาใช่ไหมคะทุกคน หนูฉีดโมเดอร์นาแล้วก็ ฉีดตอนประมาณ 3 โมง ฉีดตอนประมาณ3 โมง ตอนเย็นๆกลับมา ก็นอนถึงบ้านก็นอน แล้วก็ตื่นมาประมาณหัวค่ำ ก็ตื่นมาทำนู่นทำนี่ ตอนนั้นก็ยังไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็นอนอีกตอนประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มรู้สึก ว่าเป็นไข้ตอนประมาณตีหนึ่ง ใช่ตอนประมาณตีหนึ่งอะเริ่มรู้สึกว่าหนาว เพราะว่านอนแล้วก็ไม่เปิดแอร์นะ ก็รู้สึกว่าหนาว แล้วก็รู้สึกว่าตัวร้อนปวดหัว ตอนนั้นก็เอา ก็กินยาตื่นมากินยาแล้วก็แปะ หัวใช่ไหม มันคือแผ่น cooling gel ใช่ไหม แปะหัว ใช่ แล้วก็นอน ตื่นอีกทีตอนตีสี่ไม่รู้ว่าตื่นเพราะว่าแบบเป็นไข้หรือว่า ตื่นเพราะว่านอนเยอะแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่ากลับมาบ้านหลังจากที่ฉีดวัคซีนก็นอนไปแล้วตื่นหนึ่ง แล้วตอนกลางคืนก็มานอนอีกอะไรเงี้ยแบบนอนเยอะมากเลยอ่ะ ใช่พอตีสี่ครึ่ง ก็ตื่นมาอีกรอบ โดยที่รู้สึกว่าหิวมากก็เลยเดินลงมา เพราะว่าได้ยินเสียงแม่ตื่นแล้ว ก็เลยเดินลงมาหาอะไรกิน เป็นเหมือนน้องที่ออฟฟิศเลยเป็นไข้ฉีดเข็ม3ใช่แบบเป็นไข้แบบปวดหัวตลอดเลย คือมันไม่แรงเท่าตอนแอสตราที่แบบนอนไม่ได้ แต่ว่า แบบมันเจ็บตัวแล้วก็ปวดแขนข้างที่ฉีดมากๆ แบบยกไม่ได้แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว แล้วก็ปวดหัวตลอด มันจะรู้สึกแบบตึบๆที่หัวตลอดเลย ซึ่งวันนี้ทั้งวันอะตอนตีสี่ครึ่งหนูก็ตื่นมากินข้าวใช่ไหม พอกินข้าวเสร็จหนูก็กลับไปนอนต่อ <laughs> แล้วก็ตื่นมาอีกทีตอน11 โมง ก็เหมือนตื่นมากินยาพาราตลอดอ่ะ ก็พอครบ4 ถึง 6 ชั่วโมงก็กินยาพาราอะไรเงี้ย ตอนตีสี่ เหงื่อออกเยอะไหม เหงื่อใช่เหงื่อออกตลอดเลยอ่ะ แบบว่าอาบน้ำตลอดเลยนะ แบบก่อนนอนก็อาบตื่นเช้ามา ตื่นมาตอนเช้าตีสี่อะไรเงี้ย ก็อาบ พอนอนก็เหงื่อออกเยอะ เนี่ยก็รู้สึกว่าเหงื่อเริ่มออกเดี๋ยวอยากไปอาบน้ำอีกรอบเลย ฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาฉีดโมเดอร์นาค่ะ ฉีดเป็นเข็มที่3 Two shot มาไหวไหมเนี่ยคิดว่าไหวนะ เพราะว่ามันอีกตั้ง 2 วัน แล้วพอตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว แบบอาการแบบที่เจ็บเนื้อเจ็บตัวครั่นเนื้อครั่นตัวก็รู้สึกว่ามันน้อยลงแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกมึนๆหัวอยู่ ก็รู้สึกว่ามันไม่หนักเท่าตอนแอสตราเข็มแรก แต่ว่า ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน แบบว่าปวดหัวตลอดเลย มันรู้สึกแบบตึบตึบตึบที่หัวตลอดเลย